สบายดีทุกทุกคนเนาะอ่ะมือนี้ก็เป็นเดือนใหม่พอดีนะเป็นเดือนหกเนาะมือนี้แมนมือวันที่สองเนาะ,ะการนำกระิเก็บพอร์ตของนำเนาะในอีพนะีที่สิบเอ็ดเราทุกคนเนาะหลายๆคนที่ติดตามก็ขอบใจทุกทุกคนเนะานะหวังว่าเนาะบทเรียนหรือสิ่งที่นำอ่าหลายคนอาจจะเห็นเนาะว่าในระยะเวลาสามสี่ปีจะเข้าห้าปีนี้ในแต่ละคริปโตนำหาเงินแบบไหและการนำเก็บเงินไปแบบใหนเนาะอ่ะก็คือ ปัจจุบันนี้กับพอตของน้ำเนาะอ่ามาได้อยู่ในส่วนของสองหมื่นเนาะสองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสองเนาะทุกคนเนาะอ่าสองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสองเนาะกาที่ผ่านมาเนาะกาในระยะหนึ่งเดือนป่ายน้อยหนึ่งเนาะที่ผ่านมากาน้ำได้เก็บพอตเนาะเอิ้นว่าเก็บพอทเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเ็ดให้ ep เก่า ep สิบนี่ละกันน้ำซาสมหมลายมือแห้งเนาะเ็ดให้เห็นถึงความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะ ในเดือนหกนี้เนาะในเดือนในเดือนหกนี้นากระสิเก็บเพียงแต่ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะพอพอตยังโตขึ้นเนาะนำอยากลดพอตรลดพอนความเสี่ยงลงมาเนาะเพราะว่าในพอตที่นาโตขึ้นนําการบริยาที่จาเป็นต้องเสี่ยงซูงขนาดนั้นเนาะทุกคนเนาะจะเอาสิบเปอร์เซ็นต์นำจะลดเอาเหลือเพียงแต่ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะห้าเปอร์เซ็นต์ของพอตสองหมื่นกับสองหมื่นสี่พันกับประมาณพันสองร้อยเนาะในมือวันที่หนึ่งเนาะนำสิเก็บเงินหลังวันที่หนึ่งกับที่สองเนาะ กาเมื่อนี้กาอัดกาที่ว่าเด็กเกิดในวันที่สองเนาะอาการวมรวม้วกาเบ็ดเสร็จกาอยู่ประมาณวันที่หนึ่งเก็บอยู่พันสองเนาะวันที่สองเก็บอยู่อีกพันสองเนาะเป็นสองพันสี่เนาะอ่าเนาะแล้วการน้ำกาสีเก็บวันที่สามน้ำเลยเนาะวันที่สามอีกพันสองกาจะเป็นสามพันหกเนาะอ่าสรุป้วกาอ่านำซื้อว่าคลิปนี้กาอ่านำเทรดเก็บวันที่สองเนาะกานำจัาเก็บวันที่สามพอเลยเนาะก็คือวันที่หนึ่งสองสามเนาะเพราะว่ายันมัววลางเนาะแต่ว่าน้ำสี่เก็บห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ฉะนั้นเนาะการเก็บคือการเนาทุกคนเนาะแรกๆเนาะขั้นว่าเขารึ้กว่ามันสูงขึ้นเขาก็อาจจะลดพอตลงมาเนาะลดเปอร์เซ็นต์ลงมาเพื่อให้มันเก็บง่ายขึ้นแล้วก็เพื่อลดพอตความเสี่ยงเนาะแน่นอนเนาะนำกับบุญาให้พอตของนำแตกเนาะอ่ะก็น้ำจะเก็บห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปในระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนเนาะแล้วก็จะลดเปอร์เซ็นต์ลงเหลือสามเปอร์เซ็นต์บ่เหลือสองเปอร์เซ็นต์บ่อ่าอาจจะลดลงเลยเอยเนาะตามพอตเนาะเพราะว่าตามความเสี่ยงทดียรับได้เนาะนำสวัสดิทุกคนจะหูอยู่จิตใจของตนเองเนาะ ว่าไายฮับได้หรือบ่ฮับได้เนาะอ่ะไม่นี่นี่อ่าเบิ่งดูเนาะอ่าพอนำอยู่มีอยู่สี่พันเนาะสี่พันนำต้องการเก็บอยู่ประมาณสามพันเนาะอ่ะไม่นี่นำสิไปพันห้าร้อยเนาะอ่ะไปพันห้าร้อยพอนำต้องการเก็บอยู่สามพันหกเนาะก็คือทีหนึ่งทีสองทีสามโอเคใบขึ้นอีกหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะอ่ะใบอีกหนึ่งหอบเนาะก็ถือว่ามั่นใจอยู่เนาะมั่นใจอยู่เนาะไปพันแปดร้อยเนาะ อ,ออเดอร์นี้ก็ถือว่ามั่นใจอยู่นเนาะเพราะว่าเก็บน้ำมั่นใจเนาะในพอร์ตสองหมื่นไปนี่เ,เก็บถือว่าสามพันหกนี่พอเ,อเก็บห้าเปอร์เซ็นต์วันละพันสองร้อยนี่ถือว่าซิวๆเนาะถือว่ามั่นใจว่าเขาเก็บได้เนะาะเพราะว่าที่ผ่านมานี่เขาเก็บสูงเกินไปเนาะรู้สึกว่าเอวมาคันคันยังเก็บแบบนั้นอีกพอร์ตนำสิไปบ่ได้เนาะอ่ะก็เลยว่าลดผ่อนความเสี่ยงลงมาเนาะสามสองหนึ่งโอเคสวยนะอ่า จากพอสองหมื่นสี่สอนห้าสหมนหเนาะได้มาอยู่สองพันเนาะอ่าได้มาอยู่สองพนไปแล้วเนาะจะไปอีกเนาะเมื่อกี้ไปอ่ามอนีีสิเก็บอยู่3 6มพนเนาะประมาณเนาะอ่าสามพนกกจาก4กัประมาณ2อ0พนเจ็ดนาะสองพเนาะหกเนาะอีกสองพนเนาะอ่านำไป3ามพันหเนาะโอเคเซลเนาะขายเนาะคนเนาะอ่ามาเบิ่งกันเนาะ มั่นใจเนาะน้ำกัจะเลือกตลาดที่ดีที่สุดหละจังเข้ามาเทรดเนาะบบแมนว่าตลาดมัวส่วจะเข้ามาเทรดเด้อเนาะอ่ะมาเบิ่งกันเนาะไปส5มห้าเลยแม่นี้เนาะการสามห้าการน้ำเดินต่ำพอร์ตเนาะก็คือไล่เปอร์เซ็นต์ต่ำพอร์ตเลยเนาะออเดอร์กะหลายคนน้ำแน่นอนเนาะค่าจะเอาสา0บทกนี่จะมาเทรดหนึ่งสองห้านี่ในพอร์ต20,000ื่นปายนี่เป็นไปบ่ได้เนาะพอแบกทบความเสี่ยงหลาเกินไปนะทุกคนเนาะ อ่าเนอเก็บเห็นสังเกตเห็นบ่เนาะเฮารุตเปอร์เซ็นต์เขาจะเก็บแบบสบายใจแล้วก็ง่ายเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอันนี้ก็ถือว่าคลิปนี้กับอีพีที่สิบเอ็ดเนอก็ถือว่าเทรดเก็บวันที่หนึ่งที่สองที่สามเลยเนาะเพราะว่านี้กับนำเทรดเก็บนี่ก็เป็นวันที่สองเนาะก็ถือว่าเป็นวันที่สามนั้เลยเนออ่ะปัจจุบันนี้พอได้สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดเนอจุดสามสีเนอก็ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนเนาะ อ่อันนี้ก็สิเป็นการเก็บเนาะในส่วนของเอิบาอีกเทื่อนึงเฉยๆเนาะอ่าเป็นการเก็บตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บที่ว่าเอิ้นวมาจากไหนเนาะการพอตในอีพีที่สิบเอ็ดนาะทุกคนเนาะอ่ะสาหรับคลิปนี้ก็ทุกๆกันลงทุนมีความเสี่ยงเนาะคือน้าอยากจะบอกว่าถ้าพอตเฮาโตเนาะต้นทุนเฮาง่ายขึ้นเนาะเฮาก็เอาเปอร์เซ็นต์น้อยลงมันจะง่ายเนาะคือสังเกตเนาะเอาสา0พันกไรสามส0พันิ่งง่ายนิดเดียวเนาะคันพอตสาม0 0ืนไป ะพอซาไปาพันสิเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้กะผู้ใดมีพอร์ตหมื่นกะเก็บกําไรเนาะอ่าถ้าเทาครับสิบเปอร์เซ็นต์บ่อยฮะก็ลดลงมาห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าเดือนหกในน้ำจะเก็บห้าเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้กันไว้สมีเนาะทุกคนเนะาะกะพอร์ตกะ จาก996เนาะโตขึ้นมาอยู่29,887เนาะหลายคนอยากเห็นถอนเนาะคือมือนนำกระถอนไปซื้อทรัพย์สินอยู่เนาะแต่ว่าบริษัทคลิปเนาะสลา์จะบริษัทแต่ว่าขั้นพอตนี้เนาะนำปันขึ้นไปแน่นอนเนาะนำสีถอนให้ทุกคนเบิ่งเนาะใครที่อยากเห็นเนาะแล้วก็หลายคนที่ถามเข้ามาในคอมเมนต์หลายอย่างเนาะว่าอาจารย์เทรดฟอเร็กบออาจารย์บริษัทเทรดฟอเร็กซ์เนาะอาจารย์เทรดในกระดานเทรดของ BX เอ็กซเท็ดเนาะแล้วก็อ่าเอิ้นมาในโตนี้เนาะสำหรับวิธีการเทรดเนาะนำจะเทรดในส่วนของ ตามหลักการเลยเนาะตามหลักการเลยว่าตามเทคนิคนะเนาะหรือว่าวิธีการในส่วนของตัวนี้เลยนะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเก็บเนาะเป็นการเก็บตัวนี้แนละ้วก็คือพนะันห้าเนาะอันนี้เป็นสเตตเมนต์ให้เบิงเนาะว่านำเทสสามไม่ติดเนาะก็คือได้กำไรมาเนาะกำไรมาจากสองหมื่นสี่กัขึ้นมาสองหมื่นเก้าเนาะ กำไรนะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้กาทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะอยากให้ทุกคนศึกษาก่อนการลงทุนนะแน่น,นอนเนาะผู้ใดที่มีพอร์ตหลายกว่าพอตโตวกว่าความมุ่งกว่าเนาะคือนำนำเทรดตามคอสเตตเทตตามหลักการเทรดตามบเทเรียนขคนนำเลยเนาะกะอกาสที่ดีมันก็นจะดีกว่านะทุกคนเนาะผู้ใดที่กำลังเทรดอยู่อยากศึกษาอยากปรึกษากะอ่าสนใจเนาะกะคอมเมนต์กันเลยนะทุกคนเนาะผู้ใดที่มาเบิ่งกะเป็นกำลังใจเนาะ,ะกะกดใจกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ ้ใดอาจ่าได้ครับการแจกเนาะบางคนที่ส่งซื้อลินมาบางคนได้นากาบางคนที่บบได้การโต้องเสียแจกเนาะนำกับมีแจกทุกๆคลิปเนาะทุกๆคลิปที่ทุกคนที่นําเทศเนาะนำจะเอาเงินไปโอนสุ่มแจกสุ่มแจกให้แต่ละคนเนาะบางคนจะได้หนึ่งเหรียญบางคนจะได้นั่นเนาะบางคลิปกับห้ารางวัลบางคลิปกับสามรางวัลเนาะมีผู้ได้แต่ผู้ได้แต่เนาะแต่สลายคลิปแจกนากับบริอาัดคลิปลงเนาะแต่ว่าหลายคนที่ได้เนาะคือทายเดือน้นําการแจกไปหลายเนาะ สามพันกว่าเนาะกะแจกเนาะแจกให้หลายหลายคนเนาะกทุกคนเห็นแหละเนาะทุกคนเนาะอ่าทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะให้นักลงทุนศึกษาก่อนเนาะแล้วก็ผู้ใดอยากเก็บอยากปันพอร์ตแบบนี้ก็คอมเมนต์นำกันเด้อทุกคนเด้อสหรับคลิปนี้ไว้กันเท่านี้เนาะ EP สี่สิบสิบเอ็ดเนาะในวันที่สามเดือนหกปีสองพันสิบสามเนาะคลิปต่อไปก็จะเป็นวันที่สี่พื่อแหละเนาะอ่าไว้กันในสำนีเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบาย